คุณผู้ชมคะส่วนเหตุการณ์นี้ต้องบอกว่าขับรถใช้ถนนต้องถ้อยทีถ้อยอาศัยกันอย่าหัวร้อนค่ะไม่เช่นนั้นอาจจะเกิดเป็นเหตุการณ์นี้ นี่เป็นคลิปที่ชายสองคนกำลังชกต่อยทำร้ายร่างกายกันข้างรถมินิบัสสาย เจ็ดสิบสี่ ค่ะคุณผู้ชมบริเวณถนนอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิกรุงเทพมหานครและก็มีอีกสองคนพยายามเข้าไปช่วยห้ามปรามแต่ดูท่าเหมือนจะไม่ฟังนะคะจนรถเมล์อีกสายซึ่งเป็นสาย เจ็ดสิบเอ็ดกำลังแล่นผ่านมาพอดี
ครับ
ถึงกับต้องบีบแตรใส่ค่ะ
อ๋อ
เพื่อห้ามปรามและสุดท้ายก็ยังไม่หยุดนะ
ครับ
ยังคลุกวงในกันต่อจนกระทั่งสุดท้ายค่ะก็เคลียร์ใจกันไม่ลงตัวไปจบที่โรงพักนะคะคุณผู้ชมโดยเจ้าของเพจรถเมล์ไทยแฟนคลับให้ข้อมูลระบุว่าเมื่อวานนี้มีมวยสดให้ดูกลางอนุสาวรีย์ชัยไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นข้างรถมินิบัสสาย เจ็ดสิบสี่ แต่ก็ชกต่อยกันอยู่นานพักหนึ่งเลยแต่สุดท้ายเรื่องก็ไปจบลงด้วยกันที่โรงพักเสียเงินค่าปรับกันก่อนเคลียร์ใจจบกันด้วยดี หลังจากคลิปนี้เผยแพร่ไปในโลกออนไลน์ค่ะชาวเน็ตก็เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเยอะมากนะคะที่บางคนก็บอกว่าเอ๊จะเป็นการแย่งผู้โดยสารหรือเปล่าซึ่งหลังๆเนี่ยเกิดขึ้นเป็นประจำนะคะบางคนก็บอกว่าหัวร้อนทำไมทำไมไม่ใจเย็นๆกันบ้างบางคนบอกศึกคนหัวร้อนไม่รู้จักควบคุมอารมณ์
อืม
นี่เป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงๆนะคะในกรุงเทพแล้วก็พี่น้องประชาชนแถวนั้นเนี่ยเขาเห็นกันเยอะนะ
ครับ โอ้ เป็น
ใจเย็นๆกันก่อนนะคะ
ใช่ครับ